ค่ะ วันนี้พ่อพายถุงเงินได้มาเยี่ยมกับ แม่ซากุระกับน้องอะไรนะคะ
น้องแหวนทองกับน้องแหวนทอง
น้องแหวนทอง
เล่นทุนหัว
เล่นทุนหัว
ชื่อเล่นชื่อเล่น
มาดูใกล้ๆหน่อย
จ้า
เออ
จ้าเคยอยู่ด้วยกันที่
น้องเคยอยู่อยู่ด้วยกันครับอยู่ที่ใต้ครับ
ที่พังงาค่
พังงาพังงา
อยู่ที่พังงาอยู่ด้วยกันกับพลายถุงเงินตกงานอยู่ด้วยกัน
ะ จ้าช้างตกงานด้วยกันมาจาก
แกมาคลอดมาคลอดอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับป้า
พังงา
จ้ามาคอนอยู่ที่นี่
เขียว จะมาคลอดอยู่ที่นี่ แต่มาคลอดอยู่ที่บ้านแต่ว่า
จ้า
ทำไอ้สมพันธ์มาอยู่ที่นู่น
จ้าเคยทำงานอยู่ที่นี่ จ้า
จ้า
นี่ค่ะน้องแหวนทอง
ดูน้อง
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ
น้องได้กี่เดือนนะ
น้องเป็น
น้องได้กี่เดือนป้า
จะถ้าจะเข้าสี่เดือนแล้วค่ะ
น้องได้สี่เดือนแล้วครับ
จะสี่เดือนแล้ว
เข้าสี่เดือนแล้วนะคะ
เป็น เพศเมียเนาะ
เป็ดผู้
โอ้เพศผู้แล้วนี่
เพศผู้
ค่ะ
อ๋อเป็นตัวผู้
จ้า
ต่างลูกสาวผู้หมานเป็นตัวผู้ครับ
อ่าเด้อเด้อเด้อค่ะจิน
โอ้แต่ว่าอีมีหน้าเขาคือยังยังทุล่าเขานะ
ยืนยาว
คือได้ตัวเมียตัวทุล่าเขา
อืม
เออน้องทุล่าเขาโอ้กินน้ำจริงแท้ดูเขากินน้ำ
อ่า เออดูกินน้ำ อ่า
อืม
อันนั้นซากุระเคยไปอยู่น้ำกันอยู่
อ่ะตัวนี้ลูกลูกสองตัวแล้วเนาะป้าเขียวเนาะ
พังงาช้างไทยอยู่กับน้องถุงเงิน
ลูกได้สองตัวแล้วครับนี่
นี่คือตัวที่สอง
อันนี้คือตัวที่สอง
อันนี้ลูกตัวที่สองค่ะ สำหรับแม่ซากุระ
น้องได้ แม่แม่แม่ได้กี่ปีแล้วป้า
ยี่สิบสอง
แม่เขาได้ยี่สิบสองปีแล้วครับ ยี่สิบสองได้สองตัวโอ้หมานป้าเขียวหมาน
อืม หมานปะเขียว
เออตัวเล็กมาหาตัวเล็กเลยนี่ใกล้ๆนี่
<laughs> เนี่ย
ตัวเล็กอืม
อ่า shake hand กันหน่อย shake hand กันหน่อย
อืมตัวเล็ก
shake hand กันหน่อย shake hand กันหน่อย
เพราะบอก
ปานตุ้งเงินบอก
เพราะ อืมพลายถุงเงิน อันนี้พลายถุงเงินของเราพลายถุงเงินพลายถุงเงินมาถ่ายโอ้บิ๊กมาอยู่เว้ยให้บิ๊กพักเชือกให้ดึงมาพักเชือกง่ามมา
อืม
มามาฟานบิ๊กมานี่ตัวเล็กอ๋อ
อ่าน้องเพิ่งได้สี่เดือนค่ะ
อืม
อืม
เออมันเห็นไหม
เออเออเออหันตูดให้เออหันตูดให้
ไม่เตะเลยเตะดากเลยนะ เออมันยังมือเตะดอกเนาะ
เออหันตูดให้
ตัวหน่อยเอาเบิ้งเอาสิกินน้ำเอาสิกินน้ำ
อ่ะ น้องกินน้ำแล้วเนอะอ่ะกินน้ำแล้วลูก
อืมตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล
ตัวเล็ก็
ก
เออเออเออ
อ่า
เออเดี๋ยวไปเที่ยวได้ไหมไปไหนไปเที่ยว
นี่ลุงสอด ลุงสอดเป็นมะใหญ่
รวมนี่เลย
<laughs> ลุงสอด
อาจารย์ครับ
อาจารย์สอด
อาจารย์ช้างของเราครูบาใหญ่
ของของแท้บ่
อืมของเท่
เออคู่บาแท้เลย
เจ้าของช้างเพศผู้ครับเจ้าของช้างตัวผู้พ่อพันธุ์
อ่า
ได้นี่ง่าได้นี่
นี่นะเออ
อ่า เจ้าของ
ไม่น้อยออกแล้วนะ
ง่าแท้เลย
ไหนมาจังเหลือ
เจ้าของสร้างตัวผู้ที่ทับแม่สุกะซากุระค่ะ
เกือบแล้วเหลือแค่นี้สิพ้น ง่าแท้
ไหนดู
สร้างของคู่บาซื้อ น้ำ
เฮ้
น้ำโชค
ง่าแท้
เออบิ๊กเขาคงจะถักเชือกสวยเนาะ
อ่า
ง่าแท้ว่ะ
บิ๊กถักเชือกสวยแท้บิ๊ก
สร้างนี่
อ่า
พันหนึ่งจะได้ออกง่าดี
เนาะ
ดูมาเร็ว
ทุกคนครับจากง่ายกันไหนอ่ะบิ๊ก
ง่า
มาใกล้ๆนี่
เออ
เดินเข้ามาใกล้ๆอยู่นะ
เออ
เออแม่พานนี่ มาถ่ายข้างนอกๆนี้นี่ในนี่นี่
นี่เหี่ยวแถวนี้
เออ
เออเด้อเด้อเด้อ
เหี่ยว
เกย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 
อ่า
มันสิพ้นแล้ว
ไหน
แล้วปิดเลย
เดมปิดเลย
มาดิมาดามา
<laughs> ดูแม่ซากุระ
เออ เล็บเออไอ้
น้อยๆยังไงยังกี่
เอา
ดันมาแล้ว
พันง่าเนาะ
ตั้ง ตั้งสีดอคือเป็นง่าวะ
เออ
อุ้ยมันบ่เกี่ยวกัน
มันตัวแม่ก็งา
แม่นี่
เออ
เด้อตัวแม่ก็
อ่า
ตั้งสีดอยังไงเป็นง่า
ดูน้องไปหา
หาแม่เพิ่น
น้องหยังฮะน้องแหวน
น้องแหวนทอง
น้องแหวนทองโอ
แหวนทองโอ้
ยแม่ฟ้านถุง้เงินนี่ก็ลืมดีเนาะ
ย น้องแหวนทองน้องแหวนทอง
เออพอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อ่าน้องอยู่ช่อง ซากุระควรบิ๊กค่ะ
แม่บิ๊กกล้าเขาใกล้อยู่บ่นั่น
เอออย่าญาติยังมันดิ
อ่า
แน่นี่
ของจะคอง
ต้องเจ้าของ
มาแหวนทองขอจับมือหน่อยลูกจับมือหน่อยลูกจับมือหน่อยโอ้ยจับมือเนี่ยก็บ่ได้เนา
ทำเลยเลย
อันหนึ่งก็
ะ
ไปคนนำมา
อ่า
โอ้ทักเชือกนี่ให้เด้อนี่ไม่ได้ซื้อเชือกมาให้บิ๊กทำให้วะ
อืมซื้อมาแล้ว
อ่า
งามวะ ให้บิ๊กทักเชือกให้วะทักเชือกข้อให้ งามวะ
ก็น่ะเล่นกับหมา
ถ้าเด้อบิ๊กจะนี่ข้อจ้างน้อยวะ
<laughs> แหวนทองเล่นกับหมา ดูหมาหน่อยมาเล่นเป็นหมู
มาหน่อย เอามาหน่อยมาจ้างหน่อยเดี๋ยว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 มา
<laughs> หมาหน่อยมาเล่นเป็นหมู เวลาเหงาเหงา
ดูน้ำกันหมดเลย
อ่า
ออกมาที่ออกแล้วเหลือน้อย
จ้างง่ายหน่อย
อืมเด้อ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 
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไรเลยเนาะจ้างน้อยๆออกมาใหม่ๆอย่างงี้เนาะ
อ่า
อืม
น่ะเด้อ
ง่าเท่
งาแท้
ง่าแท้เลย
ปลอม
คู่บาเพิ่นว่าง่าแท้เลย
ขนาดนี้เลย
เออ
อะกงกงกงอะกงหลุงกงหลุงกงหลุง
<laughs>
มันไปจับของมันดอก
ไปจับเลย
เจ็บวะ
อ่า
วันนี้ก็
ง่าเท่
ผ่านช่องหมาทาง
ไปถุงเงิน
พายถุง
พายถุงเงิน
ครับ
เงิน
มาเยี่ยมนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
จ้ะ
ง่าเท่เลย
มาเยี่ยมน้องแหวนทองกับแม่ซากุระนะคะ นู่นบ้านเขียว
กันแล้วเนาะ
บ้านเขียวมาแล้ว
เราเทียม ไอ้ไก่จริงๆมันก่อนก่อนที่บ่อย
เออมาแล้วมาแล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็วแหวนทองเร็วแหวนทอง
อ่า
มานี่เร็วให้บายแน่
ชอบมันนั่ง
อ่า
มาให้บายแน่
เด้อเด้อเด้อเขามาหาตาพอสอด <laughs> เอ
โอ้ยไปหาแต่พอสอดเพิ่น โอ้ยมาหาแต่พอสอดเพิ่น
อ
มาแต่ไสมาให้เขาอันเฮ็ดอันหนึ่งให้
เอาเลยออนกูสะออมนี่หน่อยจ้า
เล็กหน่อยเขาเปิดทองคำนั่นให้ทำยังไงจ๊ะ
ใส่ตัวกำลังเที่ยวไป
วันนี้ก็เพิ่งไปตัดหญ้ามานะคะ
อืมตอนนี้ก็ไปตัดหญ้ามาแล้ว
ยังไม่ได้ทำความสะอาด
ออนสะออมนี่หน่อย
ค่ะ ตัดหญ้าเพิ่งมานะคะ
ถ่ายตัวน้อยๆอ่า
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆ
ถ่ายขนาดเพื่อนแน่น้อยๆนั่นน่ะ เออถ่ายน้อยๆนะตัวน้อยนี่ลูกน้อยนี่
อ้า
ลูกน้อยนี่สี่เดือนนี่
ย
ก๊อกก๊อก
อ่าน้อง
น้องเหรียญทอง
น้องแหวนทองกำลังได้สี่เดือนค่ะ
ห้าห้าเดือน
น้องออกใหม่แล้ว
ใกล้จะโผล่ของมันเด้อ
อ่าผลควรบีคนก็เจ็บทำความสะอาดของเพิ่นแหละผล <laughs> จ้า
กินอันสะออนนี่ ข้าวเดียวก็ใหญ่เลย เออเอาอันสะออนนี่ตามันนะ แล้วดิ
เออนมน้ำนมเพิ่นเป็นมือมือมือนมเพิ่น นมแม่เพิ่น
สามตัว
พอป่ะพี่ เออกุ๊ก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 ไอ้หนุ่มน้อยผู้เบาน้อย
ไม่จับเย็นมัน
อืม
เล่นดุดุ
เด้อเด้อเด้อตีนหูจะตีบเด้อ ตีปลาเด้อ
นี่นะ
ตีปลาเด้อ
คนเล่นที่ลูกคน
เออ ดูเพิ่นอ้อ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 นปลาแล้ว
อ่อน
อ่า
จับเลยว่าบ้าน
อ่ะก่อนจบคลิปนี้
คลิปนี้นะครับ
น้องถุงเงินขอแม่แม่พ่อพ่อฝากกดติดตามฝากกระดิ่งฝากกด subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ วันนี้ พ่อควรแม่ควรก็ได้มาเยี่ยมบ้านตะกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ